ออมคะวันนี้ความรู้สึกสำหรับงาน
ไม่ชมพูหน้าไม่
Birthday Charity สองพันยี่สิบห้า ของเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ วัน วันนี้นะคะรู้สึกดีใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นเช่นเคยค่ะ เพราะว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้ฉลองวันเกิดร่วมกันอีกแล้ว พร้อม พร้อมแฟน ๆ มากมายนะคะที่เติบโตไปด้วยกัน ก็รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเรามานาน แล้วก็ขอบคุณที่ร่วมกันทำบุญไปด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งปี อีกหนึ่งวันเกิดที่พิเศษ แล้วก็มี เอ่อ แฟนคลับ แฟน ๆ มาอยู่ด้วยกันอีกหนึ่งปี แล้วก็หวังว่าพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันไปอีกนาน ๆ เลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่ เอ่อ ซัปพอร์ตเรามาเสมอ แล้วก็ทำทุกอย่างให้เราขนาดนี้ค่ะ
อื
ต้องขอบคุณจริง
ม
ๆ เป็นเป็นวันที่
อืม
อีกหนึ่งวันที่น่าประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ซึ้ง <chuckles>
มีหลายอารมณ์เนาะ มีตอนเล่นเกมก็สนุกก็ฟินอะไรอย่างเงี้ย เกมชอบเกมไหนเป็นพิเศษยังไงไหมคะ
อืม
ชอบเกมไหนเหรอไม่
ชอบเกมเต้น
ไม่ชอบที่สุดคือเต้น <chuckles>
อ้าว <chuckles> นั่นไงว่าแล้วชอบตรงข้ามกัน
ชอบเหรอ จริง ๆ ก็ชอบทุก ทุกเกมแหละ เพราะว่าได้สร้างความสุขให้ ให้กับแฟน ๆ ยังไงถ้าแฟน
อืม
ๆ มีความสุข มันก็ เราก็มีความสุขแหละ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่เทียบปีนี้กับปีที่แล้วงานวันเกิดหลิงก็คือเต้นเก่งขึ้น พูดเก่งขึ้น
สกิล
มีคนบอกใช่ไหมน้องออม
ไม่รู้ทำไม คือวัน
ใช่มี
วันนี้น้องออมไม่พูด
คือ
หลิงก็เลยต้องขึ้นแท่งตำแหน่งพูด <chuckles>
ใช่ หมายถึง แต่ปกติพวกเราก็เป็นอย่างงี้อยู่แล้ว ถ้าแบบ
ใช่สลับ ๆกันค่ะ
วันนั้นแบบ วันนั้นใครพูดน้อย อีกคนหนึ่งก็จะพูดเยอะให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น เป็นอย่างงี้เสมอ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วมีช็อตซึ้งด้วยน้องออมร้องไห้
อืม
ใช่ แต่ผ่านการซับหน้ามาแล้วเรียบร้อย
ร้องไห้
ค่ะก็
เป็นยังไงความรู้สึกตอนนั้นตอนดูจอ
ก็มัน มันมันดีใจ แล้วตอนที่เปิดเพลงใจซ่อนรักอะค่ะ ไม่บอกก็รู้ว่ารัก มันแบบเหมือนความทรงจำมัน recall กลับมา
อืม
มันก็เลยแบบดีใจจังเลยเนาะที่เรามาถึงจุดนี้ได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นตั้งแต่จบเพลงใจซ่อนรัก ก เพลงไม่บอกก็รู้ว่ารัก ก็คือร้องไห้มาเลย ยาวเลย นี่ ร้องไห้ยาวเลยค่ะ ก็ซาบซึ้งด้วยแหละสิ่งที่แฟน ๆ ทำให้
พี่พี่หลิงหันมาเห็นน้องออมร้องแล้วเป็นยังไงคะ ปลอบยังไง เห็นบอกว่าแบบมันเป็นการแสดงความรู้สึกออกไปได้เลย
ไม่หลิงใช่ใช่ ใช่มันเป็นความ กับความแบบเหมือน คือสำหรับหลิงอะ เหมือนเป็นการที่แบบเราซื่อสัตย์กับความรู้สึก แล้วหลิงก็แบบเหมือนอยากให้อนุญาตให้แบบดื่มด่ำกับความรู้สึกนั้นเต็มที่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งหลิงรู้สึกว่ามัน น้ำตานั้นคือน้ำตาที่แบบดีใจอะ ออกจากความแบบดีใจ ความ ความภูมิใจ อะไรอย่างเงี้ย ก็
ใช่ มันคือแบบความดีใจอะ
ใช่ คือหลิงเข้า เข้าใจมาก ๆ ค่ะ คือพอเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่แฟน ๆ ทำให้ เอ่อ คำ คำสัญญาที่แฟน ๆ กับ แบบเคยบอกว่าแบบจะ always beside you จนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่ คือทุกอย่างเลย หลิงเข้าใจความรู้สึกนั้นมาก ๆ ค่ะ ก็นั่นแหละ ดีใจ ดีใจไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกันค่ะ
ของพี่หลิงมีน้ำตาคลอคลอไหม
<chuckles> ไม่บอก เออไม่บอก
เออ
เออ
ฮึบอยู่เหรอฮึบ
ไม่บอก
ฮึบอยู่เหรอ
ก็ถ้าใครเห็นก็เห็น ใครไม่เห็นก็อาจจะไม่เห็น แต่ว่าหลิงเป็นคนที่แบบไม่ ไม่ได้ ไม่ได้แบบร้องไห้ง่าย หรือว่าแบบน้ำตาออกมาง่ายให้ทุกคนเห็นอยู่แล้ว
ใช่คนเนี้ยจะง่าย
ใช่ก็เลยแบบ
อันเนี้ยออกยาก
ใช่ ก็เลยแบบ แต่ว่าคือ พอเห็นวิดีโออะ มันก็ มันก็มีความ หลายความรู้สึกมาก ๆ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะผ่านอะไรเยอะมาขนาดนั้นน่ะ พอแบบเหมือน เพลย์ เพลย์ ให้เราดูว่า เฮ้ย เราผ่านอะไรมาเยอะมากนะ ก็ ก็ซาบซึ้งมาก ๆ กับ กับสิ่งที่ทุกคนทำค่ะ
มีอะไรอยากจะขอบ
เอ่ออยากอยากอยากให้ถอดบทเรียนให้หน่อยฮะว่าหนึ่งหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งหลิงและออมเนี่ยเราเราได้เรียนรู้อะไรจากเอ่อบทเรียนตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา ทั้งในเรื่องเอ่อการแสดงทั้งในเรื่องของแฟนคลับ
อืม
หรือแม้กระทั่งคำคำคำพูดของเราที่มันกลายเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของ
อืม
สิ่งแวดล้อม หรือว่าเรื่องพกกระติกน้ำที่ตอนหลังน้องออมก็ตามเรื่องนี้
คือ ออมออมออมคิดว่าแบบบทเรียนที่เราได้ก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้มาจากการทำงานไม่ว่าจะอ่ะเอ่อเอาใหม่สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการทำงานที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันมันมันคือความแบบความอดทนความความตั้งใจแล้วก็ความขยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนทุกๆอย่างที่เราทำมันต้องใช้แบบ motivative อะเราเราถ้าเกิดว่าเราจับจุดตรงนั้นได้แล้วเราอดทนทำไปแล้วแบบมีความสุขกับมันเราจะได้แบบมีความสุขกับชีวิตณช่วงเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ได้เรียนรู้อะไรเยอะเหมือนกัน
อืม ต้องบอกว่าคือ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเรา เราเต็มที่กับชีวิตมากใช่
อืม
ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างที่ ที่เอามาปรับกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความแบบ การ ไม่ว่าใน พาร์ต ของการทำงาน หรือว่าสุขภาพ หรือว่าอะไรต่าง ๆ เราเจอเรื่องราวมามากมาย เราเจอคนมากมาย อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกอย่างเนี้ยมันทำให้ประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น
ใช่
ทำให้เราเข้าใจหลายสิ่งมากขึ้น ก็เลยทำให้มีหลิงออมทุกวันนี้ที่แบบแสดงออกให้เห็นตรงนี้ว่า เออ หลิงก็เป็นหลิงมากขึ้น ออมก็เป็นออมมากขึ้น
อืม
ใช่ ส่วนการเปลี่ยนแปลงก็ ก็ต้องแบบ นี่แหละ คอยติดตามเราก็จะรู้สึกว่า เออ หลิงเป็น the best version ของหลิงแล้วนะ
อืมออมก็เป็นแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
the best version of me yet หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าก็แค่ได้รู้ว่าเราเต็มที่กับทุกสิ่งที่เราจะทำและกำลังจะทำแล้วก็ที่ผ่านมาแล้วก็คือเต็มที่ที่สุดค่ะ
แล้วแล้ว
อืม
ขอขอย้อนกลับมาที่วันเกิด
ในในวันหนึ่ง ที่เอ่อคำพูดเราเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเนี่ยเรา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 ต้องปฏิบัติตัวเป็นเป็น role model ให้เขาไงบ้างคะ
ก็ประมาณนั้น
ค่ะก็
มีอะไรอยากจะขอบคุณแฟนๆบ้างสำหรับงานวันเกิดในวันนี้ทั้งที่มาร่วมงานด้วย แล้วก็ชมอยู่หรือว่าทุกคนเลยที่ส่งใจมาแล้วก็ส่งของขวัญด้วยค่ะ
เอ่อจริงๆก็คือต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบเอ่อไม่ไม่ใช่แค่แรงกายแต่มันคือแรงใจอะคือเขาทำทำให้เราด้วยความแบบเต็มใจจริงๆแล้วก็เราเราไม่รู้ว่าความรักแบบนี้มันแบบจะมีอยู่จริงๆอะมันเป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์มากแล้วแบบทำให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ซาบซึ้งมากๆค่ะต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
อืม ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้หรือว่า เอ่อ หยุด อยู่ดูทางไลฟ์ อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนเลยที่อยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ส่งแรงทุ่ม ทุ่มแรงกายแรงใจให้เรา จริง ๆ สิ่งที่ทุกคนทำอะมันอยู่ในใจของเราเสมอ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเห็นหรือไม่เห็น เราก็เก็บไว้ทุกอย่าง แล้วก็ทุกครั้งงาน ทุกครั้ง เจอทุกครั้ง หลิงก็จะเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอด ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาจากทุกประเทศเลย
ใช่
ที่ ที่มอบความรักให้กับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
หลิงบอกว่าห้ามถามแต่พี่ต้องถามเนาะ
ครับ
ว่าของขวัญเตรียมของขวัญอะไรไว้ให้น้องออม
โดนละ
แล้วว่าเตรียมอะไรให้ของขวัญอ่ะเตรียมสองคนเตรียมของขวัญอะไรให้กัน
ทำไมอะ ก็มัน พี่ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก ไม่เอาเดี๋ยวหน้าแตก ของหลิงเหรอคะ ของหลิงมีเตรียมไว้ให้ แต่ว่าสิ่งนั้นน่ะมันต้องใช้เวลา ซึ่งหลิงคิดว่าน้องออมอะน่าจะชอบ
อืม custom เหรอต้องแบบทำมือ
ไม่ไม่ ไม่บอก บอกไม่ได้จริง ๆ เดี๋ยวรอ รอดูค่ะ
ไม่ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้เลยจริง ๆแต่ว่า
มีกำหนดหรือยังคะว่าแบบจะภายในเดือนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ภายในวันไหม
อืม
หลายวันอยู่นะ
เออ ใช่ ก็ยัง แต่ว่าจริง ๆ มันก็เร็ว เร็ว ๆ นี้แหละ ถ้า ถ้า ถ้าเห็นก็ ก็ หลิงเชื่อว่าน้องออมต้องชอบค่ะ
เอ้ย
ใช่ หลิงเชื่อว่าน้องออมต้อง ใช้เวลานานไหม ก็นานอยู่นะ
เพาะไก่
เพราะว่าเราต้องเก็บข้อมูลมา เก็บ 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 เออ เราต้องคอยแบบเก็บข้อมูล และนี่แหละ
อะไรเดาไม่ออกอ่ะ
นี่แหละ
ว้าว
ว้าวแน่นอนค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเขาต้องชอบ
ใช่ เดี๋ยวหน้าแตกอีกไม่เอา
แล้วที่เออคาดหวังแล้วนะ
ฮะ คาดหวังมาก
<laughs> น้องออมอ่ะน้องออม
พวกพี่คาดหวังแล้วนะ
เออเออทุกคนคะมาร่วมกันเดากันเถอะค่ะว่าของขวัญหลิงหลิงคองจะเป็นยังไง
<chuckles>
แล้วของขวัญที่ให้
อ่ะตายละอันเนี้ยถึงตาออมหน้าแตกละ
เออ
ยังยังยังไม่ได้เตรียม่เลยค่ะเพราะว่าวันที่ไม่ต้องร้องไห้นะ
ใช ไม่เป็นไร
เพราะว่าวันที่พอคือช่วงเนี้ยเราทำงาน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
คือช่วงเนี้ยเราทำงานกันทุกวันแล้วพอวันว่างออมก็เลือกที่จะแบบเอ่อพักผ่อนอยู่บ้านก็เลยยังไม่มีเวลาไปเตรียมให้พี่หลิงเลยแต่ว่าตั้งแต่รู้ว่าแรงคาดหวังของเจเจเยอะมาก
ไม่เป็นไร <laughs>
เราก็เลยต้องรีบละตอนเนี้ย
ก็ ก็ไม่เท่าไร น้องออมทำอะไรก็ ก็ ก็ก็โอ
เขาคาดหวังขนาดนั้น
รู้ไหมเขา
เคแล้วไม่ได้คาด
เลยเหรอคะ
เขาทำอย่างนี้ตลอดเวลาพี่ก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกนะไม่ใช่แค่บนเวทีนะทำตลอดพี่ก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกนะออม
หวัง <laughs> เปล่า ไม่ได้หวังอะไรจริง
อย่างเงี้ยอยู่อย่างนั้น
ๆเราเราโค เราสบาย ๆ อยู่แล้ว ใช่ไหมเรา
แต่ออมรู้ใช่ไหมว่าพี่เขาชอบอะไร
สบาย
เออ
เออรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้เขาอยากได้อะไร
ๆ หลิงไม่ได้มีอะไรอยากได้หรอกเขาอะไรก็ได้
โหตอนนี้ ใช่พี่หลิงอะชอบชอบหมดแหละ
เออ เออ
แต่เห็นว่าทำเค้กให้แล้ว
เค้กฮะ
มีมีเค้กปะ
เค้กมีทำเค้กด้วยเหรอหนูหนูทำกับข้าวไม่เป็นอ๋อใช่
มีไหมมีไหม มาเก๊าไง
เดี๋ยว
ใครทำวะ
แต่งหนูหนูก็คิดถึงหนูก็คิดถึงแบบอบเค้กต้อง
น้องออมลืมอะ อ๋
แต่งเค้ก
แบบแต่งเค้กให้เค้กที่แต่งให้อะไรอย่างเงี้ยก็
อ
เออ
อันนั้นก็คือจริงๆด้วยความที่มันแบบด้วยชุดด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้สวยมากแต่ก็ทำด้วยใจนะคะเจเจ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขนจากมาเก๊าไปฮ่องกงจนแบบน้องเค้กเอียงไปด้านหนึ่งอย่างนี้เลย
ขอบคุณนะคะ
เห็นความพยายามของน้องแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่
มีอีก
เห็นความ <chuckles> แต่เมื่อกี้น้องจำไม่ได้
ไม่ตอนแรกเขาคิดว่าแบบ feel อบเค้ก
เออ เข้าใจ ๆ ๆ ก็เออ
มีเตรียมไปนัด
ดีใจ ๆ เป็นเซอร์ไพรส์มากตอนนั้น
นัดไป
ใช่
เตรียมไปดินเนอร์วันเกิดสองคนอะไรอย่างเงี้ยมี
นัดนอกรอบไหมคะ
เฮ้ยมีนัดไปไปกินไปไปเที่ยวกันอยู่ค่ะใช่ไม่ไม่ไม่หมายถึงแบบไปเขาเรียกว่าอะไรนะคาเฟ่ปะที่เรานัดกันอะ
ไหม อ๋อไปเที่ยวเลยเหรอ
คือ คือหลิงอะส่งคาเฟไป เพราะว่าหลิงเห็นแล้วหลิง แบบน้องออมต้องชอบแน่ ๆ เลยอะ แต่ว่าคือช่วงนี้เป็นฝนตก อันนั้นอาจจะต้องแบบใช้ ใช้ช่วงเวลา เอาต์ดอร์ นิดหนึ่ง ก็ต้องรอ รอฝนหยุดก่อน
ใช่
แล้วก็
ใช่
เป็น romantic date
รอน้องออม ว่างก่อน
อืมไม่ไม่ไม่ต้องโรแมนติกก็ได้ใช่
เออ เป็นวันสบาย ๆ ที่เราได้ใช้แบบเวลาสบาย
เป็นวันสบาย
ๆ ด้วยกันค่ะ
แต่ที่น้องออมลงอวยพรพี่หลิงก็โรแมนติก
เห็นเห็น
ลง story
ลงเก้า story ช่ำๆเลยนะคะเก้า story นั้น
ๆไม่คือมันบังเอิญเป็นเก้า story พอดีหมายหมายถึงแบบไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะลงกี่โพสต์แค่เลือกรูปย้อนกลับไปดูรูปในอัลบั้มแล้วก็แบบเออรูปนี้เราชอบรูปนี้เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วน้ำชอบพี่ชนคืออะไรคะ
นะอืม
เออ อันนี้คืออะไรอะ น้ำชอบพี่ชน คืออะไร
คือรูปนั้นน่ะ
พี่ชนเหรอ พี่ชน
พวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมแล้วเราก็ยืนแบบสวยๆแล้ววันนั้นน่ะออมไม่ได้แต่งหน้าเลยแล้วออมดูแบบมอมมอมอ่ะมันก็เลยเหมือนแบบออมเป็นแบบตอนนั้นออมเหมือนแบบไปขอเป็น เอฟ ซี แล้วก็แบบไปขอพี่หลิงกับพี่ออมถ่ายรูปอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แค่พิมพ์ว่าน้ำชอบพี่ชนก็ก็แค่พิมพ์เฉยๆ
<chuckles> อ๋อ อ๋อ อ๋
เป็นตัวละครจาก
ไม่มีอะไร
อ
หนังเป็นตัวละครจากหนัง
สิ่งเล็ก ๆ ที่เรียกว่ารัก
ใช่ค่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมากเลยเอาชอบรูปนั้นมากเหมือนแบบขอพี่หลิงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี
เอ่อพี่หลิงน้องออมคะเดือนหน้ามันจะเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกอยากจะให้พี่หลิงกับน้องออมฝากอะไรถึงกับเอ่อหลายๆคนหน่อยค่ะ
อืม
ขออนุญาต
ในวันสำคัญอันนี้ค่ะ
เห็นเห็นโปรเจกต์ที่แฟนคลับเขาไปบริจาคเลือดบริจาคสิ่งของให้กับ
ฮะ
ช่วย
มูลนิธิต่างๆไหมคะในวันเกิดของพี่หลิงน้องออม มีโปรเจกต์ที่ไปบริจาคเลือด
อ๋อเห็น เห็นค่ะ มีบริจาคเลือด แล้วก็มีบริจาค ให้เด็กน้อยสิ่งของด้วย ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ทำบุญ ซึ่ง ซึ่งหลิงก็ได้ร่วมทำบุญด้วย เดือนนี้ก็น่าจะแบบมีการวางแผนที่จะร่วมบุญหลาย
ใช่
ๆ ที่
อืมใช่ค่ะ
ถ้าใครที่ ใครที่แบบมีแนะนำก็สามารถแนะนำหลิงได้ หลิงก็อยากทำบุญไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณแฟน ๆ นะคะ จริง ๆ แบบแค่บริจาค คือบริจาคเลือดเป็นสิ่งที่ดีมากเลยก็
ใช่
ดีใจมากที่ได้ ได้ช่วยชีวิตคนอืม
อีกหลายคนไว้เยอะมากเลย
อืม ๆ
วันนี้ให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วย เพราะว่าเงินรายได้หลังค่าใช้จ่ายก็จะ
ค่ะอนุโมทนาบุญนะคะ
มอบทำการกุศลด้วย
ใช่ค่ะก็
อ๋อ ใช่ค่ะ
ก็วันเกิดปีนี้ของพวกเรานะคะเป็น birthday charity นะคะก็ขอให้ส่วนบุญคือเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากงานคอนเสิร์ตวันนี้ค่ะจะนำไปบริจาคในหลายๆที่นะคะก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อนุโมทนา อนุโมอนุโมทนาบุญ
รับบุญค่ะ
ขออนุญาตอีกอันนึง
เพียงเธอจะ on แล้วเนาะ
ขนมเอ็กโรอะค่ะ
อ้าย
ได้ทายเป็นคนแรกเป็นไงบ้าง
มีประกาศข่าวดีด้วย มีประกาศข่าวดี
เออ
ซีรีส์
ซีรีส์
ประกาศข่าวดีนะคะทุกคนเริ่มก่อนเลย
อ๋อ ซีรีส์เพียงเธอนะคะ ของเราได้ปิดกล้องไปแล้ว แล้วก็มีวัน on air ด้วยนะคะ ก็คือวัน เดือน
เดือนก่อนเดือนกรกฎาคมนี้นะคะทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งค่ะที่ช่อง
เดือน ศุกร์ ทุ่มครึ่งค่ะทาง ทางช่อง สาม นะคะ ใช่ค่ะ เร็ว ๆ นี้ไม่เกินรอจริง ๆ ครับ
มีความฝันเขาเรียกอะไร มีพรที่อยากได้ไหมวันเกิด
พรที่อยากได้เหรอ จริง ๆ พอแบบทำงานเยอะ ๆ ก็ได้ทำให้รู้สึกว่า สุขภาพที่แข็งแรงอะ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็อยากได้สุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
อืมใช่ค่ะแล้วก็
น้องออมนะคะ
หวังว่านอกจากสุขภาพที่แข็งแรงก็คืออยากให้ทุกคนที่รักเราแล้วก็เรารักอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขแล้วก็มีเงินใช้เยอะๆด้วยค่ะอืม
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองค่ะ
อ่ะ งาน บี ซี Music Festival เตรียมสะโพกไว้ยังไงบ้างคะ
โอ้บอกเลย
เซอร์ไพรส์
หนูขอ spoil ให้พี่หลิงเลย
ฮะ
สะโพกพี่หลิงคือสุด
ฮะ
จริงเหรอ
จริงมีโพก
ไม่ ไม่
เอวหวานเลย
ไม่ขนาด
เอวหวาน
ไม่ขนาด
งานโชคอย่างนี้เหรอ
ไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่ก็เป็นสไตล์ที่ ที่หลิงไม่คุ้นเคย ใช
ฮะ
่
คุ้นเคย
ไม่ไม่
ไม่คุ้น
ไม่เอาไม่คุ้น
ไม่คุ้น
เคย
เคย
เคย เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ถ้าได้ไปดู ก็อาจจะตกใจว่า เฮ้ย นี่คือ เกิดอะไรขึ้นกับหลิงหลิงเอออาจจะคิดต
ใจ ตกใจจริงเขายังตกใจเลย
ใช่ อาจจะตกใจเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ สนุกแน่นอนค่ะ Music Fest ของช่อง สาม
ใช่ค่ะอยากอยากให้ไปดูจริงๆเพราะว่าหลังจากที่ได้ฟังเพลงฟังอะไรมาแล้วมันแบบมันมันอ่ะคนเต้นยังมันเลยอ่ะแบบฟังหลายๆรอบแล้วยังมันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอโพกสัก หนึ่งได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวอุดสปอุดอุด
สะโพกสักหนึ่งได้ไหม
spoil ไว้ก่อนเดี๋ยวให้ทุกคนเห็นมันจริงไปเลยอึ้ง
<laughs>
โชว์สองวันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่
อืม
ไม่เหมือนกัน
เหมือน
ใช่ค่ะ
เออ
อะไรนะคะ?
ใช่ใช่ใช่
โอ้อันนี้ยังไม่รู้เลยอ่ะ
beachwear
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
เอาจริง ๆ เรายังไม่เห็นนะ
เดี๋ยวน่า
มันต้อง
ถ้า
จะต้องมี fitting เร็วๆนี้แหละแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็น
ไป
ต้อง request ฝาก
ใช่
request ไปนะ แต่หลิงอยากแขนยาวขายาว <chuckles>
ออมอยากใส่แบบไทล่า
เออ
เอออย่างละแผ่นอย่างละฝ่ามือ
เดี๋ยว อ๋อไม่ไหวนะคะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ช่วยดูอัปเดตหุ่นปัจจุบันหนูด้วย
บางกรอบ
เออ
โอเคขอบคุณหลิงออมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ